มาสิดึงไปกดตีได้พุ่งเข้าไป โอ้ยโอ้ยเก็บตายเก็บตายเฮ้ยเก็บตายตายซะพุ่งไปฟาด ได้หนึ่งคิวโอเคโอเคจัดอีกหนึ่งคิวหนึ่งคิวได้ไหม
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV คุ้มๆ เติมเร็ว เติมปลอดภัยและราคาถูก ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Melo Top Up เกี่ยวกับการเติมเกม RoV และเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะ เติมง่ายๆเพียงแค่ใช้ Open ID ของตัวเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือใครที่สะดวกแอดไลน์นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ @melotopup นะครับ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เติมเกมคุ้มๆ เติมเร็ว เติมปลอดภัย 100%ต้องร้าน Melo Top Up ครับ อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ
เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักประจำช่องเอริก้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมเอริก้าครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครสุดโหดอย่างเอนโซกันเลยนะฮะมันเป็นฮีโร่ที่แบบโหดมากๆเลยนะฮะถึงแบบขนาดคนแทบจะไม่หยิบใช้กัน
Okay.
ฮีโร่ตัวนี้ได้ฉายาว่าคีปถือโซ่ฮะวันนี้ผมจะมาล้างคำสาปฉายาของคีปถือโซ่ของเอนโซฮะจะไม่มีคำสาปนี้สำหรับตัวละครอย่างเอนโซนะเอนโซจะเป็นฮีโร่ระดับ S3 ตัวเลยนะฮะจะเป็นฮีโร่ที่โหดที่สุดเลยฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเอนโซสายขวานะโอ้โหอึดถึกทนบึกบึนแน่นอน ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเอลิก้าเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เอนโซสายขวานี่มันจะรอดหรือเปล่าไปกัน ควางโซ่มาแบบเท่ๆฟืบไม่โดนอะไรเลยว่าตีปกติก็ได้ว่ะเธอไม่ไหวเลยสำหรับการใช้ skill ของเอนโซไม่น่าได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยสำหรับการเล่นเอนโซของผมนะเนี่ยโห damage เบามากเอ้ยเดี๋ยวเราต้องมาดู late game นะว่ามันจะแรงแค่ไหนแรงแค่ไหนดึงมาหนึ่งที damage อย่างเบา <laughs> เบาจริงโอ้โหฟาดเลยฟาดไปทีฟาดมันเกลียนเลย เฮ้ยเอายังไงปลาไหลปลาไหลยังไงไม่ให้หรอกวะไม่ให้ลาได้ลาก็ได้ฟอร์เรนฟอร์เรนช่วยด้วยฟอร์เรนฟาดมันฟาดดึงโซ่ปึ๊บปั๊บยกทันไม่ปึ๊บไม่ได้คิวแต่ก็ได้ตัวโอเคได้เรื่องอยู่ ฆ่าคนไม่ได้ฆ่าคีปก็ได้ ถือว่าเป็นเรื่องดีโอเคเอาอะไรเฮ้ยรองเท้าตั้งสถานะดีกว่าน่าจะเฟลกว่าเยอะเลย หวัดดีลาวิว นายเตรียมตัวตายได้แล้วใช้เสียงอะไรวะเนี่ยมาสิดึงไป กดตีได้พุ่งเข้าไป โอ้ยโอ้ยเก็บตายเก็บตายเฮ้ยเก็บตายโอ้โหวาบตอนนี้อย่าพึ่งมาขอร้องอย่าพึ่งมามันมาแล้ว นี่หลบได้ไม่ได้แดกหรอกเอา อะไรวะ มาได้ไง อ่ะโอ้ไม่ไหวเลย เฮ้ยพวกเองคิดว่าเฟี้ยวนักเหรอมาสิ มานี่ปลาหมึก จับไปเป็นทาโกะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยแข่งมันสวย มาดีเลเตอร์ตอนนั้นนายทำอะไรไหมออกมาออกมานี่ออกมา มาเดี๋ยวจะเข้าไปหาก็ได้ถ้าเกิดไม่ออกมาจัดเลยเดนพาไปเลยลูกปิ้วมันอยู่ไหนเอ้าไม่มีใครตีป้อมก็ได้นั่นไง มันไม่กล้าเล่น ไม่ได้เลยไม่เห็น อยากส่งมาอยู่กับป้าบึกเลยหามังกรดีกว่า หวัดดีเลเตอร์นายเคยทำกรรมอะไรไว้โดนซะดึงไปหนึ่งทีปั๊บยกปึ๊บยก มาดิฟาดหนึ่งฟาดสองฟาดสามไม่ตายสักทีโอ้โหมันมากันเป็นกองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันโอ้อุ้ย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  flicker มาเลยเหรอ วิ่งวิ่งคิดบ่นี่ บ่ตายโอเค รอดถือว่ารอดแม่อยากจะคุยกับเลเตอร์ไม่ได้อยากจะคุยกันทั้งกองหน่อยทำไมต้องยกพวกมาด้วยใจร้ายใจดำ จังหวะนี้แหละได้เวลาแล้วลาดมังกรเลย ฟันมังกรเอา อุ้ยอุ้ยขอมังกรก่อนดิโอ้ยโอ้โหบังอาจมาลาดเจ้าทาโกะ ไปตายไปพุ่งไปฟาดได้หนึ่งคิวโอเคโอเคจัดหนึ่งคิวหนึ่งคิวได้ไหม damage ไม่มีเน้นถึกไว้ก่อนจังหวะนี้ อาจจะทำอะไรไม่ได้แต่ก็ดูดีนิดหน่อย เฮ้ยอย่างน้อยก็มีช็อตเท่ๆแล้วว่ะ ตีคลิปเอาป้อมแล้วกันได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะอีกสองตัวมันไปไหนน่าจะไปเติมเลือดกันหรือเปล่าไม่ได้ดูแบบด้วยอู้ไม่ได้ดูอะไรเลยชีวิต ซอยป้อมแล้วกันฟาดเอาฟาดเอาฟาดเอาอู้มีฝากรายงานด้วยเฮ้ยโอเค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 ไม่รับฝากไม่ใช่ญาติ <laughs> เฮ้ยตีคลิปแล้วกันไม่ได้เรื่องอะไรเลยเฮ้ย เห็นลาวิวปะอุ้ยบังไฟพญานาคมาแต่ไหน ให้ตายเถอะมาเป็นก้อนเลยจังหวะนี้ต้องดักดัก ปึ๊บโอ้โหได้ปลาไหลอเบซอนอุ้ยอุ้ยอุ้ยสามตัวสามตัวให้ตายขอร้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่โอ้ยิงแรงมากเก็บได้ไหมเดี๋ยวไปดูก่อนฮัลโหลกลับบ้านยังลาวิวกุ้งลาวิว น่าจะกลับแล้วแหละโอ้ไม่ได้ฆ่าเลยหวัดดีเจ้าทาโกะเจ้ามาอีกแล้วนะไม่อยากคุยโอ้โหมันเปิด ulti ใส่แล้วต้องว่านี้ต้องถอย แน่จริงอ้าวเพื่อนมาปิดแล้ว bye bye ทาโกะ ทาโกะจ่ามานี่แล้วลูกทาโกะจ้า สวยเพื่อนแข็งสวยมากเลยช่วยอะไรได้ไหมช่วยอะไรได้ไหมปึ๊บ ล็อกโคตรไก่อุ้ยว้าวว้าวใจเย็นใจเย็นอุ้ยอย่างน้อยก็ล้ามาได้หนึ่งตัวถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอาแค่ล้าคนอื่นมาก็พอใจแล้วโอ้ยเฮ้ยไม่ไหวเลย แม่ แหมนี่แด่ดีแด่ปื้บบัดดีลิงน้อยอุ้ยโหโอ้โหมันจะล็อกแล้วนี่หลบก่อนจังหวะนี้โอ้โหเปิด ulti ว่าวไปดิทาโกะคุ้งมาสิตอนนี้มีเพื่อนละมานี่เข้ามานี่ยกไป มาคุยกันก่อนทาโกะคุงโอ้ damage เราหายไปไหนเป็นเอนโซที่ไม่มี damage โทโกะทุยทาโกะไม่ใช่โทโกะอะไรเนี่ย อูสวยไว้โอ้ เก็บไม่ได้อะไรสักอย่างนะ damage ก็แทบจะไม่มีเป็นป่าที่แบบ damage แทบจะไม่มีเลย ตอนนี้เราประชิดป้อมของศัตรูในเวลาไถไถไถอุ้ยโอ้โหทาโกะเอาอีกแล้วโอ้โหตัวแบกทีมนะบอนี่บักทาโกะทาโกะมานี่คุยกันก่อน ฟาดได้ฟาดฟาดได้ฟาดมาดิมาดิอุ้ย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 โอ้โหมันล็อกแล้วชิบหายแล้วตายแน่กูโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บตายโอ้โหเลข5คือมันหัวเลยเดี๋ยวฟันป้อมแล้วกันไม่มี damage สู้เขาเอาป้อมดีกว่าน่าจะสู้ได้3ป้อมสิเพื่อน3ป้อมไม่เพื่อน ไหนๆก็ไหนๆ3ป้อมเถอะนะเพื่อนนะผมว่า3ป้อมเฟี้ยวกว่านะโอ้ยเพื่อนน่าจะจบเลยนะเนี่ย เดี๋ยวป้อมนี่ป้อม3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 ต้องมา เฮ้ยขอลาวิวขอลาวิวอุ้ยมันตายก่อนโอเคเอ้าเฮ้ยเอ้าโอ้ยจบแล้ว จากที่ผมเล่นมานะฮะสำหรับ Enzo นะมันเป็นฮีโร่ที่แบบ ใช่ฮะอย่างที่ทุกคนคิดครับมันคือคลิปถือโซ่